สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสามคนค่ะวันนี้มาสามคนนะคะเพราะว่า อีกหนึ่งท่านติดธุระนะคะก็เลยไม่สามารถมาได้ค่ะ
ใช่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกันวันจันทร์ค่ะวันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะพี่ยอดรักคะ
ค่ะ
นะวันนี้ก็มาพบปะจะเจอกันอีกแล้วนะครับประจำทุกวันจันทร์เลยนะก็เป็นเวลาดีๆนะครับ ก็ทีนี้ก็วันจันทร์นี้นะครับเรามาพบ เจอกัน3คนเพราะว่าท่านผอ.ก็คงติดธุระด่วนเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์นี้ก็จะต้องเป็นวันจันทร์ที่7เมษายนพ.ศ. 2568นั่นเองครับ
ใช่ค่ะพบกับพวกเราสามคนค่ะกับดิฉันอ้อมสุนิสานะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผมยอดรักจากรามคำแหงครับ
ดิฉันดีเจตั๊กค่ะ
เสียงของพี่ยอดรักอาจจะดังกว่าพวกเราสองคนนะคะเพราะเสียงของพวกเราสองคนไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะก็ต้องขออภัยสำหรับ
<laughs>
ท่านผู้ฟังที่ฟังทางแพลตฟอร์มต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นทางบ้านแดงบ้านฟ้าแล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
TikTok ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังที่ฟัง ผ่านพอดแคสต์ ใน Spotify ด้วยนะคะ
โอ้นะคะ ก็คุณผู้ฟังรายการคุยกันวันจันทร์อาจจะมาแบบเหงาๆหน่อยเนาะเพราะว่าไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเข้ามาเนาะก็ต้องขออภัยด้วย
นะคะ
แล้วก็เมื่อเช้านี้ไม่ทราบว่าใครได้ฟังข่าวกันบ้างเนาะก็
ค่ะ
พูดได้ไหมคะเนี่ย มันจะผิดหรือเปล่านะ
อ่า
ก็ไม่เป็นอะไรครับก็คือว่าเราก็มาคุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าเราได้สูญเสีย
ลองเต็มที่เลยค่ะ
ราชินีลูกทุ่งไปหนึ่งท่านแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ปิดตำนาน
ค่ะ นั่นก็คือคุณผ่องศรีวรนุชนะคะ
ปิดเขาเรียกว่าปิดตำนาน ด่วนพิศวาสไปเลยนะครับนั่นก็คือคุณแม่ผ่องศรีวรนุชนั่นเองนะครับท่าน
อืม ใช่ค่ะ
จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา 8 นาฬิกากว่าๆนะ สิริอายุได้ 85 ปีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าท่านก็ป่วยมาหลายวันเนาะป่วยมานานแล้วรู้สึกว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจเกี่ยวกับ่เรื่องปอดของท่านนะ
ก็ ใช ค่ะก็ ทางโรงพยาบาลก็ให้ท่านมารักษาตัวที่บ้านนะคะตอนแรกก็อาการดีๆอยู่เนาะนะคะแต่ว่าพอเมื่อเช้านี้ก็ได้ฟังข่าวแล้วสลดใจจริงๆเลยนะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของแม่ผ่องศรีด้วยนะคะขอให้ดวงวิญญาณของแม่ผ่องศรีไป สู่สุคติแล้วก็สู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็พวกเรา ในฐานะที่นักฟังเพลงลูกทุ่งนะคะก็ จะ ฟังเพลงของท่านนะคะถือเสียว่าเสียงเพลงนั้นอยู่ในใจพวกเราตลอดไปค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเนาะเอามาอัปเดตเรื่องสภาพอากาศกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ช่วงนี้นะครับ
ได้ค่ะ
จากกรมอุตุนิยมวิทยา ท่านก็ทำนายพยากรณ์อากาศไว้ว่าช่วงนี้ ประเทศไทยเราก็จะร้อนมากเป็นพิเศษเลยนะครับก่อนจะถึงสงกรานต์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื่องจากความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเนี่ยปกคลุมทั่วประเทศไทย เพราะฉะนั้นจะทำให้ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ยังจะพัดนำความชื้นมาจากทะเล ก็อาจจะมีฝนตกโปรยปรายได้บ้างแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมี 20% บ้าง 10% บ้าง นะครับ โดยเฉพาะว่าอากาศเนี่ยช่วงกลางวันจะร้อนมากเป็นพิเศษแล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันด้วย ยิ่งอย่างเช่นภาคกลางเนี่ยนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีลพบุรีอย่างเงี้ยพวกเนี้ยภาคกลางจะร้อนเป็นพิเศษเลย
ค่ะ
ส่วนฝนก็จะมีแต่ละพื้นที่แตกต่างกันนะภาคเหนือก็ 10% บ้างภาคตะวันออก 20 ภาคกลาง 30ภาคตะวันออก 40 ภาคใต้ฝั่งตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตก 50 อย่างนี้ก็เป็นพื้นที่ไปเนาะ ก็ระมัดระวัง
ใช่ค่ะยังไง
นะครับระมัดระวังเรื่องฮีทสโตรกด้วยตอนนี้นะครับพยายามจิบน้ำมากๆเนาะเพราะว่าอากาศร้อนโดยทั่วไปเลยนะตอนนี้
ค่ะ อากาศร้อน
แต่ก็อยากจะมีฝนตกยังจะมีฝนตกนะยังจะมีฝนตกอยู่ได้บ้างนะครับแต่มันก็คงจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับ
ใช่นะคะ อืม ค่ะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ฟัง
ช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนาะปิดภาคฤดูร้อนของเด็กๆเนี่ย ก็จะมีข่าวอยู่ทุกปีว่าเด็กเนี่ยจมน้ำตาย
แล้วก็รวมไปถึง
จมน้ำเสียชีวิต
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กกับน้ำเนี่ยถูกกันมากแล้วก็บวกกับสภาพอากาศช่วงนี้มันก็ร้อนเนาะ
อืม
ก็จะพากันไปเล่นแถวๆตามลำธารแล้วก็ ริมห้วยริมสระต่างๆเพราะฉะนั้นก็ผู้ปกครอง ก็จงดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ก็ จากรายการคุยกันวันจันทร์นะครับ
แล้วช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงปิดเทอม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วยน้องๆหนูๆก็คงจะอยู่บ้านแล้วก็คงจะทนความร้อนไม่ได้นะคะก็เลยไปเล่นน้ำกันยังไงก็ขอให้น้องๆหนูๆนะคะอย่าอยู่ห่างสายตาผู้หลักผู้ใหญ่เนาะก็พยายาม
ใช่ ไม่หรอกครับไม่หรอกครับเพราะว่าน้องๆหนูๆอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าอยู่ในสายตาหรือไม่อยู่ในสายตาเพราะเขา
อ่า หลีกเลี่ยง ค่ะ
ก็เรียกว่าเขาก็พากันไปเล่นแบบเขาก็ไปตามภาษาซุกซนของเขาอ่ะแม้แต่เราเนี่ยที่เป็นผู้ปกครองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องคอยดูเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะจะบอกว่าเพราะจะบอกว่าให้เขาอยู่ห่างสายตาหรือไม่อยู่ห่างสายตาเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าเด็กเขาก็ไปตามคึกคะนองของเขาตามวัยของเขาอะเนาะ
คอยดูใช่ค่ะ เออนะก็ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะดูแลคือ คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะคะก็ยังไงก็ช่วยสอดส่องน้องๆหนูๆด้วยอย่าให้ห่างเขาเรียกว่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าให้ห่างตาละนะคะเพราะว่าบุตรหลานของท่านก็ เวลาที่เราสูญเสียไปแล้วก็ เอาคืนกลับมาไม่ได้นะคะก็ยังไงไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย
ก็มี ดีเจหนึ่งท่าน ก็มีดีเจหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ประสบการณ์ของดีเจเขาก็มาถ่ายทอดในสื่อวิทยุนะเขาก็มีหลานอายุประมาณ2 ขวบ ก็ผู้ปกครองพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาก็นั่งอยู่ด้วยนั่นแหละไม่รู้เผลออีท่าไหนเด็กจม
อืม ค่ะ
ลงไปในสระน้ำในบ้านตัวเองอ่ะ เออดีนะ
อ้าว
ดีนะมีการทำ CPR กันเป็นถ้าไม่งั้น ก็คือคงไม่รอดอ่ะตาเหลืองตัวเขียวหมดแล้วตาเหลือกหมดแล้วอ่ะ
เจอนะ สรุปน้องก็รอดถือว่าเป็นบุญแล้วก็เป็นปาฏิหาริย์ของน้องเขาด้วยนะคะ
อืม อืม
ค่ะก็นอกจากเรื่องของสภาพอากาศแล้ว มาดูเรื่องของอาหารการกินกันบ้างเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนหลายท่าน คงจะไปทำงานทำไร่ทำสวน นะคะก็อาจจะห่อข้าวไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากลับมาแล้วพบว่าข้าวบูด กับข้าวบูดก็ อย่าเสี่ยงทานเลยนะคะก็นำเอาไปทิ้งทิ้งได้ก็ทิ้งนะคะอย่าไปเสียดายเนาะ เสียดายเสียดายเสียดายบางคนบอกโอ๊ยเสียดายจังกับข้าวอุตส่าห์ทำไว้ต้องเยอะทำไมไม่ทานให้หมดเอาก็มันแบบ
อ๋อเดี๋ยวมันก็เข้าตำราเดี๋ยวมันก็เข้าตำรานี้อ่ะ
แม้เรา รู้แล้วว่าเออ
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย เสียน้อยๆไม่เอากันหรอกชอบเสียมากๆอะไรก็ทานทานไปเถอะทานทานไปเถอะพอป่วยเป็นอะไรขึ้นมาเสียเยอะเลยบานเบอะเลยแทนจะเสียแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ เสียเยอะ ใช่ค่ะ
นะครับอาหารที่อาหารนะครับอาหารที่รบกวนที่จะต้องให้เขาเรียกว่าต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยก็คือจะเป็นพวกกะทิ
ก็ความที่ว่า ใช่ค่ะ
พวกยำต่างๆกะทิต่างๆนะครับ
เรื่อง พวกยำแล้วก็บางท่านเนี่ยบางบ้านเนี่ยดิฉันแอบไปเห็นมานะคะยำหอยดองนะคะ จนวันนี้เป็นวันที่3แล้วเนี่ยยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย
คือถ้าเกิดว่าอยู่ใน
อืมนะ
ถ้าอยู่ในส่วนของความเย็นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเขาสามารถป้องกันเชื้อจุลินทรีย์ได้ดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะว่า
ค่ะ
ก็คือมีส่วนจริงมีส่วนได้จริงแต่โอกาสจะเจอน้อยมากเพราะว่าถ้าตู้เย็นตู้นั้นเนี่ยอุณหภูมิเขาโอเคอยู่ แต่ก็ไม่ควรจะเสี่ยงนะครับพวกยำทุกชนิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยำวุ้นเส้นยำหอยดองยำปลากระป๋องหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นยำๆเนี่ย
อ่าก็ต้องรอผลประกอบ ค่ะ
ทั้งลาบน้ำตกเนี่ยพวกท่านชอบกันอยู่แล้วใช่ไหมโดยเฉพาะพี่ไม่อยากบอก เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห
ถ้าหากว่าประกอบอาหารกินแล้วเนี่ยต้องรีบกินให้หมด ภายใน3 ชั่วโมงก็ยิ่งดีนะครับถ้าเกิน6 ไปถ้าเกิน
ค่ะใช่ บาง บาง
ถ้าหากว่าเกิน6 ชั่วโมงแล้วก็ไม่น่าจะสุ่มเสี่ยงในการรับประทานเข้าไปนะครับ
อืม อย่างเช่นพี่ยอดรักเนี่ยสมมุติว่าตอนเช้าพี่ยอดรักตุ๋นไข่ไป3 ฟองใช่ไหมแล้วพี่ยอดรักบอกเอ้ยอ้อมตั๊ก ยังไงก็เผื่อกินกลางวันบ้างนะเดี๋ยวเผื่อพี่ไม่ได้กลับมาพี่ต้องไปทำงานใครจะทำให้กินอุ้ยแล้วทีนี้ มันจะรู้สึกยังไงอะคะในความรู้สึกพี่ยอดรักนะคะ
ไม่หรอกนะครับเพราะว่าห่างกันระยะ3 ชั่วโมงก็คงยังไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับไข่ตุ๋น
อืมอันนี้หมายถึงไข่ตุ๋นเหลือนะอย่างเราทานตอนเช้าแล้ว
อืม ใช่เข้าใจไงเข้าใจไงเข้าใจไง
เฮ้ย ค่ะ
อืมเข้าใจไงภายในระยะประมาณเนี้ย2-3 ชั่วโมงยังคงไม่น่าจะเป็นอะไร
อืม แต่ถ้าเกิดว่าเราทานหมดได้ก็ดีกลางวันเราก็หาอย่างอื่นทานก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไรสำหรับคนที่
ก็ไม่ยากนี่ครับไม่ยากไม่ยากมีวิธีสังเกตง่ายๆมีวิธีสังเกตง่ายๆเลยครับไข่ตุ๋นนะเอาเป็นว่าไข่ตุ๋นเนี่ยถ้าเกิดว่า
<laughs> สำหรับ ค่ะ
ประมาณสักเที่ยงๆบ่ายๆเรามาหยิบมาทานต่อเนี่ยจากที่มันเหลือตอนเช้าถ้ามันมีกลิ่น
อืม
หรือรสชาติที่มันแปรเปลี่ยนและเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยแบบทำไมมันทำแม่งทำแม่งงี้
มีกลิ่น
เราก็สัมผัสได้ใช่ไหมถ้าเกิดสัมผัสปลายลิ้นเนี่ยถ้ามันรู้สึกว่าออกเปรี้ยวๆเอ้ยกลิ่นก็ทำแม่งทำแม่งรสชาติไม่เหมือนเมื่อเช้าเงี้ยอันเนี้ยเป็นกรณีที่ว่าไม่ต้องแล้วครับทิ้งไปได้เลย
อันนี้ ใช่ค่ะ อืมใช่ยังไงก็ขอฝากกันไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สภาพอากาศเรื่องของอาหารการกินนะคะในเรื่องของการดูแลตนเองแล้วก็ดูแลครอบครัวดูแลคนที่คุณรักนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราป่วยขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ยังไงล่ะเสียเงินเสียทอง
อืม เสียเวลาด้วย
กับการรักษาตัวเองอีก
เสียเวล่ำเวลา
เสียเวลาด้วยนะ
แล้วถ้าเกิดว่าดีไม่ดีเนี่ยเสียเวลามากมากมายมากน้อยแค่ไหนดีไม่ดีถึงขนาดเสียชีวิต
เออนะคะ
นะครับอาจจะเป็นไปได้ด้วยถ้าเกิดว่าอาหารเป็นพิษถ้าหากว่าอาหารเป็นพิษร้ายแรงเนี่ย
นั่นแหละค่ะนะคะ
ถึงขนาดถ้าไปหาหมอไม่ทันเนี่ยเฉียบพลันเนี่ยอาหารเป็นพิษเฉียบพลันเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตช็อกไปได้เลยนะครับ
อ่าฮะ ใช่นะคะ
ช็อกเพราะอะไร
เกิดอาการอาหารเป็นพิษค่ะ
อาเจียนมาก เพราะอาหารเป็นพิษเกิดขึ้น
อืม
อาเจียนมากถ่ายมากแล้วเกิดอะไรขึ้นกระหายน้ำขาดน้ำถ้าขาดน้ำ
ใช่ ค่ะ อืม
ถ้าหากว่าร่างกายของคนเราขาดน้ำลงไปมากๆเกิดอะไรขึ้นอวัยวะข้างในรวนเรหมดเลย เสียสมดุลหมดเลยขาดเกลือแร่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ถึงขนาดช็อกหมดสติและเสียชีวิตก็ได้นะครับ
ใช่เอาคุณผู้ฟังค่ะเดี๋ยว ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาเข้าสู่ช่วงต่อไปในรายการนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปฟังสาระน่ารู้กันก่อนนะคะ
ครับผมเชิญเลยเชิญเลยนะครับ ไปฟังกันก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
จะกินข้าวก็ต้องหาอะไรดู หรือเล่นโทรศัพท์รู้ หรือไม่ว่าการจ้องหน้าจอขณะกินอาหาร อาจทำให้อ้วนขึ้นโดยไม่รู้ตัว คุณเคยประสบปัญหากับการหาวิดีโอเพื่อรับชมระหว่างกินข้าว หรือไม่ หลายครั้งที่ไม่ว่าจะคลิกเข้าไปในแอปพลิเคชัน หรือแพลตฟอร์มใดก็ไม่เจอคลิปที่ถูกใจสักที จนอาหารในจานเริ่มหายร้อน และถูกลดทอนความอร่อย แต่ถ้าให้เลือกระหว่างรับประทานอาหารที่สดใหม่กับยอมเสียเวลาเหลือกดคลิปที่ถูกใจ เชื่อว่าหลายคนคงยอมเลือกอย่างที่สองเพราะวิดีโอ ภาพยนตร์ หรือซีรีส์ที่ชวนเพลิดเพลินทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินไปกับรสชาติของอาหารได้มากขึ้น หรือบางคนอาจจะมีพฤติกรรมสไลด์หน้าจอโทรศัพท์ระหว่างกินข้าว แต่รู้หรือไม่ว่าการมองจอโทรศัพท์ขณะรับประทานอาหารอาจทำให้อ้วนขึ้นโดยไม่รู้ตัว งานวิจัย Smartphone Use While Eating Increases Caloric Ingestion ที่เผยแพร่ในปี 2019 เกี่ยวกับการประเมินพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ระหว่างมื้ออาหาร และการเพิ่มขึ้นของน้ำหนัก โดยทดสอบกับอาสาสมัครเพศชาย และเพศหญิงจำนวน 62 คน มีอายุระหว่าง 18 ถึง 28 ปี กำหนดให้ผู้เข้าร่วมการทดลองรับประทานอาหารภายใต้ข้อกำหนด 3 อย่าง ได้แก่ นั่งรับประทานอาหารแบบไม่มีสิ่งรบกวน นั่งรับประทานอาหารร่วมกับการใช้โทรศัพท์ และนั่งรับประทานอาหารร่วมกับการอ่านข้อความที่ปริ้นออกมา ผลปรากฏว่าการรับประทานอาหารระหว่างการใช้โทรศัพท์และการอ่านข้อความไปด้วย ส่งผลให้กลุ่มคนดังกล่าว ได้รับแคลอรี่และไขมันเพิ่มขึ้นถึง 15%เมื่อเทียบกับการรับประทานอาหารแบบไม่มีสิ่งรบกวน แล้วทำไมการดูโทรศัพท์ตอนกินข้าวถึงทำให้อ้วนขึ้น งานวิจัย Using Smartphones When Eating Increases Caloric Intake in Young People An Overview of the Literature ในปี 2020 เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ขณะรับประทานอาหารกับการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักในวัยรุ่น ระบุว่าการใช้โทรศัพท์ระหว่างมื้ออาหารทำให้วัยรุ่นได้รับแคลอรี่ที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องมาจากระบบประสาทซิมพาเทติก Sympathetic Nervous System ที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะที่อยู่เหนือการควบคุมโดยทั่วไปของมนุษย์ เช่น รูม่านตา ต่อมน้ำลาย การหลั่งน้ำย่อย หรือแม้กระทั่งการหลั่งอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนจากต่อมหมวกไตถูกรบกวน และทำงานหนัก ส่งผลให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้น้อยลง ควบคุมความหิว หรืออิ่มไม่ค่อยได้ ร่างกายอ่อนเพลีย และสมองมึนงง ความจริงแล้วระบบประสาทซิมพาเทติกไม่ได้ถูกรบกวนจากการชะโงกคลิปวิดีโอขณะรับประทานอาหารเท่านั้น แต่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกครั้งเมื่อเราใช้สายตาเพ่งมองจอโทรศัพท์ โทรทัศน์ หรือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน นั่นเป็นเพราะเมื่อเราจ้องมองหน้าจอเหล่านี้ ดวงตาจะสัมผัสกับแสงสีฟ้าที่ถูกปล่อยออกมาทำให้รูม่านตาของเราหด และขยายได้มากกว่าแสงที่มาจากธรรมชาติ กระตุ้นให้ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานหนักขึ้น มีหนำซ้ำการหดและขยายตัวอย่างหนักของดวงตา ยังส่งผลต่อการหลั่งสารแอซิติลโคลีนอะเซทิลชาไลน์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการรับรู้ความเจ็บปวด ร้อนหนาว และรสชาติของอาหารบางอย่าง ซึ่งจุดนี้อาจทำให้เรารู้สึกไปเองว่า เวลาหาอะไรดูไปด้วยขณะกินข้าวทำให้รสชาติอาหารอร่อยมากยิ่งขึ้น ทั้งที่จริงแล้วรสชาติก็ไม่ต่างจากตอนที่กินข้าวแบบปกติสักเท่าไหร่ ระบบประสาทซิมพาเทติกพังก็ควบคุมความหิว และอิ่มไม่ได้ เมื่อระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานหนักขึ้น ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้น้อยลง อีกหนึ่งสิ่งที่จะตามมาคือ ฮอร์โมนเกรลิน เกรลินฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ควบคุมความหิวของร่างกายจะถูกกระตุ้นทำให้รู้สึกหิวมากขึ้น เนื่องจากร่างกายคิดว่ากำลังตกอยู่ในสภาวะเครียดและขาดแคลนสารอาหาร แน่นอนว่าเมื่อไม่สามารถควบคุมความหิวของตนเองได้ ก็ไม่สามารถควบคุมความอิ่มได้เช่นกัน เนื่องจากการเพิ่มสูงของระดับฮอร์โมนเกรลินไปกดทับการหลั่งฮอร์โมนเลปติน เลปตินฮอร์โมน หรือฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมความรู้สึกอิ่ม ส่งผลให้สามารถรับประทานอาหารได้ในปริมาณที่มากขึ้น และนานขึ้น นำไปสู่การเผชิญหน้ากับโรคอ้วน โรคเบาหวาน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด รวมถึงโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารอีกด้วย นอกจากนี้ระบบเผาผลาญของร่างกายจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อระดับฮอร์โมนทุกส่วนสมดุล ซึ่งหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ฮอร์โมน balance คือ การกระตุ้นระบบประสาททั้งหมดขณะรับประทานอาหาร เช่น การสัมผัส การมองเห็น การได้กลิ่น และการได้ยิน ถ้าหากสิ่งใดสิ่งหนึ่งถูกรบกวน หรือเบี่ยงเบนความสนใจ อาจทำให้ระบบเผาผลาญพัง ดื้อต่ออินซูลิน และได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ ถึงแม้การรับประทานอาหารขณะชะโงกคลิปวิดีโอ หรือสไลด์หน้าจอโทรศัพท์ขณะกินข้าว จะสร้างความเพลิดเพลิน และคลายเครียด แต่หากผลกระทบของมันทำให้พฤติกรรมการกินของเราเปลี่ยนไปจนส่งผลต่อสุขภาพ ก็เป็นเรื่องที่ไม่คุ้มเสี่ยงสักเท่าไหร่ เราอาจต้องจำใจต้องเปลี่ยนจากการจ้องมองโทรศัพท์มาโฟกัสกับอาหารตรงหน้ามากขึ้น แม้ว่าความวุ่นวายของสังคมในปัจจุบันจะเหวี่ยงโทรศัพท์มาเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะอาหารที่ดีที่สุดของเราก็ตาม ที่มา https://pmc.ncbi.nlm.nih.gov/article/pmc7744612#b39 https://pub.ncbi.nlm.nih.gov/30776379 https://lifast.com/uncategorized/y-watching-mobile-while-eating-is-becoming-searching-life-killer/rupam_lifast/sr/equal afmb u m m e u t z h q i y j 0 m j b c 7 q 2 t q 3 p j กุล d j b r u d c e c a d sharp โทรศัพท์ sharp การกิน sharp การกิน sharp น้ำหนัก sharp น้ำหนัก sharp ระบบประสาท sharp ระบบประสาท sharp คลิปวิดีโอ sharp คลิปวิดีโอ
อืมกลับมาแล้วค่ะกลับมาช่วงสุดท้าย
กลับมาแล้วค่ะ
ของ เย่ ของรายการคุยกันวันจันทร์นะคะ
อืม
พี่รักค่ะวัน
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นี้เหมือนเดิมเนาะวันนี้เรามีคำถามปัญหาชาวอะไรมาถาม พวกเราสองคนบ้างไหมคะวันนี้
<chuckles> ปัญหาเชาเหรอ ปัญหาเชาปัญหาชาวก็ไม่รู้จะหาปัญหาชาวอะไรมาถามกันดีเนาะ
ค่ะ อ
อืมื
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ม
อะไรเอ่ยเวลาการนอนเอ้ยเวลานอนมันยืน เวลา เวลายืนนาน
อ๋อ ขอเดานะคะเท้าค่ะ
ๆแย่ถูกต้อง
<laughs> เท้าไง ตอบอย่างไวเลยอ่ะตอบอย่างไวเลยอ่ะ
เออ
อืม
นะ
อืม เอ่อ อ่ะเดี๋ยวพี่ยอดรักกับพี่ตั๊กคุยกันก่อนนะเดี๋ยว น้องอ้อมไปนึกคำถามก่อนนะคะ
ค่ะ
อานะครับ ก็สำหรับรายการคุยกันวันจันทร์เนี่ยก็จะ พบปะเจอแล้วก็มีกันได้กันทุกวันจันทร์นะครับ ในช่วงเวลาดีๆเย็นๆค่ำๆ ส่วนเรื่องกิจกรรมนั้นก็
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าทาง เจ้าของรายการผู้ดำเนินรายการจะจัดเมื่อไหร่ตอนไหนนะครับก็ต้องคอยติดตามรับฟังกันให้ได้ทุกเทป นะครับว่าเขาจะมีกิจกรรมมา
ก็ ยังไงก็จะลืมตามเซอร์ไพรส์ในช่วงกิจกรรม
อืม
นะคะ วันจันทร์หน้าจะมีกิจกรรมท้าย จะมีกิจกรรมท้ายรายการดีๆแบบนี้นะคะเหมือนเช่นเดือนที่แล้ว นะคะ ก็ ตามนั้นค่ะตามนั้นนะคะไม่บอกว่า จะไม่บอกนะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะ
ใช่นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสำหรับเทป
อ่ะ พี่สองค่ะ
คุยกันวันจันทร์ในเทปเนี้ยเทปวันที่7นี้ต้องขอกราบประทานอภัยท่านผู้ฟังด้วยบางทีเสียงมันอาจจะเว้าๆแหว่งๆไปเนาะ
ใช่ค่ะอาจจะไม่สะดวก ใช
เพราะว่าอุป่กรณ์มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเอามาใช้ก็มันก็ไม่ได้อยู่
ค่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อืม
เขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ดั้งเดิมไม่ได้อยู่แบบ มันไม่สะดวกอะเนาะเพราะว่าต้องเข้าใจมันนะ
ใช่ค่ะ
เขาว่าต้องเข้าใจมันนะครับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย
อืม เทคโนโลยี
เออ
เพราะว่าอะไรอะไรเดี๋ยวก็ด้วนเดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้เนาะเนาะใช่ไหมพี่รัก
เพราะบางทีอ่ะสำหรับฝั่งทางพี่เองเนี่ยเดี๋ยวก็ไอ้นู่นหลวมไอ้นี่คับไอ้นู่นขาด
ค่ะ
ไอ้นี่พัง
ค่ะ
เนี่ย
อ่า
เนี่ยเดี๋ยววันพฤหัสนี้ตั้งใจจะไปซื้อที่ชาร์จแบตอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม ที่ชาร์จ Android ชาร์จไม่
อ่
อ๋อ
เข้า
า
ส่วนน้องอ้อมเองหูฟังที่ใช้อยู่เนี่ยนะคะหูฟังที่ใช้อยู่เนี่ยมันก็
โอ้
เดี๋ยวดังวุบวุบวับนะคะตอนนี้ก็รอของอยู่นะคะของน่าจะมาวันที่8เพราะว่า อันที่จริงของน่าจะมาวันที่5แล้วนะคะเพราะว่าสั่งเมื่อประมาณวันที่3เมื่อวันที่2อะค่ะวันที่2เมษา ก็รอนานเลยเพราะว่าน่าจะติดราชการด้วยเพราะว่าวันนี้
ค่ะ
วันนี้วันที่7ใช่ไหมคะวันที่7น่าจะเป็นวันหยุดชดเชยด้วยใน วันจักรีวงศ์ของราชการนะคะส่วน
ใช่ค่ะ
สถานที่ทำงานที่ไหนที่ไม่ใช่ราชการก็อาจจะไม่ได้หยุดนะคะ ก็
ค่ะ
น่าจะเป็นวันที่8น่าจะได้ของเส้นใหม่มาเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะยังไงก็ขอภาวนานะอย่าเพิ่งงอแงนะหูฟังจ๋าอย่าเพิ่งงอแงนะ อยู่ให้ถึงวันที่8ก่อนนะ <laughs> อ่ะ พี่ตั๊กพี่รักคะ คำถามของหนูก็คืออะไรเอ่ยมีขาแต่เดินไม่ได้
ค่ะ
เก้าอี้
อะไรเอ่ยมีขาแต่เดินไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
เก้าอี้มีสี่ขาแต่เดินไม่ได้เลยสักขาหนึ่ง
<laughs> เนาะมันมีขาไว้ทำอะไรมันมีขาไว้ตั้ง
เออ
เพื่อยึดเหนี่ยวเวลาเรานั่งใช่ไหม
ก็ ก็ตั้งเอาไว้เพื่อ ให้เราว่าได้ยึดได้ติดให้นั่งอยู่กับที่ได้แต่ถ้าเกิดแผ่นดินมันไหวมันเหวี่ยงมากๆมันก็ไม่อยู่นะเฮ้ย
พี่รักเนี่ย พี่อะไรนี่ พี่อะไรนี่ว่องไวมากเนาะ <laughs> พี่รักคะมันมีคำถามปัญหาชาวอยู่คำถามหนึ่งค่ะแต่ทีนี้น้องอ้อมไม่แน่ใจว่าจะตั้งคำถามยังไงมันจะเป็นลักษณะกระต่ายขูดมะพร้าวอะคำตอบของเขาอะ
อะไร
อ๋อเหรอ เออมันก็ไม่
อะไรอะไรมีสี่ขา มีสี่ขากระเด้งกระเด้าอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออจำคำศัพท์มันไม่ได้ก็มีปัญหาเด็กๆเขาเอามาเล่นกันเหมือนกันนะ
เออเออใช่ค่ะ
เออเขาก็พลิกแพลงไปเรื่อยๆเขาก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะแต่คำตอบมันก็คือกระต่ายขูดมะพร้าวนั่นแหละ
อืม อ่ะ อืมเล่นเล่นไปเรื่อยๆ
เออ
ค่ะเออเนาะ
อืม
อืม
แล้วหลังจากจบรายการคุยกันวันจันทร์แล้วนะคะเดี๋ยว
ก็คือ ค่ะ
ช่องของตั๊กก็จะ มี บางอย่างที่จะ ขออนุญาต รออีกสักอึดใจหนึ่งนะคะมันจะมีในสองรายการคือหลังจากผ่านพ้นรายคือรายการคุยกันวันจันทร์จะเป็นคลิปคืนที่เราอัดกันแล้วก็ หลังจากผ่านพ้นรายการคุยกันวันจันทร์แล้วนะคะก็
ค่ะ
จะ สนทนา กับเฟซซีในช่องของตั๊กนิดหน่อย
อืม
นะคะ ไม่นาน นะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกคือเป็นการ ฉลองชัย นะคะ
อืมค่ะ
แต่อยากให้ฟังให้จบแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
นะคะ
ค่ะก็ คุณผู้ฟังนะคะ อีกไม่กี่วันก็ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วยังไงก็ขอให้ท่านผู้ฟังเดินทางปลอดภัยนะคะใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยช่วงนี้ก็คงจะสงบแล้วเนาะสำหรับแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนาะเป็นยังไงบ้างคะพี่รามคำแหง
อ่า
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะมันก็ยังมีความรู้สึกบ้างอะ
ไม่มีแล้วค่ะ
มันก็มีความรู้สึกโคลงเคลงบ้างแต่มันก็คงจะไม่ใช่แผ่นดินไหวล่ะมันคงจะเป็นเพราะว่าสมองของเรามันยังไม่กลับเข้าที่
อืม
เพราะว่ามันถูกเหวี่ยงแรงและเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
สมองของเราเนี่ยมันก็คงยังจำอยู่ว่า
อืม
มันเป็นลักษณะนี้ที่เขาบอกว่า
อืม
พิษของแผ่นดินไหวไง สมองมัน error ไปแล้วว่าเพราะถูกเหวี่ยง สมองของคนเราเนี่ยอัจฉริยะมากนะ
อื มค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่านะคะก็ขอฝาก
ถึงแผ่นดินจะสงบไปแล้วแผ่นดินจะสงบไปแล้วคนบางคนนะบางคนเนี่ยเวียนหัวไปเป็นอาทิตย์ต้องไปพบแพทย์อ่ะ
ค่ะ อื
เขาเรียกว่าพิษของ
ม
ค่ะ
แผ่นดินไหวนี่ยังอยู่แผ่นดินอาจจะสงบแล้วแต่ว่าความรู้สึกของเรามันยังหลอนมันยังอยู่
อ๋อยังแบบเขาเรียกว่าหลอนแบบอะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะความรู้สึก
แล้วเหรอ
อืมใช่
อืมนะแล้วก็
ถ้าเกิดตักอยู่ในสภาพถ้าเกิดว่าตักอยู่ในสภาพ ที่เป็น อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ตักก็หลอนเหมือนกัน หลอนมาก
ด้วยความที่
หลอนจนเกือบจะฝันร้ายเลย
ด้วยความที่เราสองคนยังไม่เคยเจอแต่ว่าฟังประสบการณ์จากเพื่อนๆที่อยู่ละแวกนั้นก็ สงสารแล้วก็น่าเห็นใจมากๆเลยสำหรับครอบครัวนะคะก็
ก็คือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครอบครัวที่
ก็คือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือต้องทนหิวเลยเพราะไม่มีใครออกมาทำอะไรเลยแม่ค้า
ค่ะ
ก็น่าสงสารนะแม่ค้าบางท่านเนี่ย
อืม
เกือบหัวคะมำทิ่มลงไปในหม้อซุปก๋วยเตี๋ยวอะ
โอ
เออมันเหวี่ยง้ขนาดนั้นเลยนะแล้วที่มีนบุรีเนี่ย ที่มีนบุรีเนี่ยผลไม้ที่ตั้งขายอยู่บนกระจาดเนี่ยกระจัดกระจายไปหมดเลยคนละทิศคนละทางเลย
อืมอืม อ่า โอ้โห
แล้วพี่เองเนี่ยกว่าจะหายเวียนศีรษะหายโคลงเคลงเขายังชั่วได้บ้างก็คือวันจันทร์
ก็ อืม
อืม
ก็มีคลิปวิดีโอนะคะที่เพื่อนๆส่งเข้ามาก็ดูแล้วก็ โอ้เนาะก็วิ่งหนีกันประมาทเลยเนาะโอ้โห
ก็วันนั้น ก็อาทิตย์นั้นน่ะอาทิตย์นั้นน่ะ 28 29 30อาทิตย์ที่30อ่ะ
ใช่
ที่ท่านผออัดรายการคุยกันวันจันทร์เทปนั้นนะพี่ยังโคลงเคลงโคลงเคลงอยู่เลย
อืมค่ะ
อืม
ยังหลอนๆอยู่นะ
แต่ว่าแผ่นดินมันยังไม่สงบดีนะ ก็ยังมี aftershock ตามมาเรื่อยๆนะ ประมาณ5 ทุ่ม4 ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มพี่ยังรู้สึกบ้านมันเคลงๆอยู่เลยอะ
อ๋อค่ะ
อืม อืม
ยังไงก็ขอให้พี่ได้รับนะคะ
ถ้าใครติดอยู่ในสถานการณ์ ถ้าใครติดอยู่ในสถานการณ์อาจจะบอกว่า
ค่ะ
มันจะแบบหลอนๆแบบเอ้ย จนกระทั่งแบบเกือบจะฝันร้ายได้เลยอะค่ะ
ใช่
มันก็คือไม่
อย่างเช่นกันเนี้ยถ้าเกิดว่าติดอยู่ในสถานการณ์
ถึงขนาดนั้นหรอกครับนะครับมันก็คือไม่ถึงขนาดฝันร้ายฝันอะไรหรอกนะครับเพียงแต่ว่าความรู้สึกมันก็จะแค่โคลงเคลงแล้วก็กลัวก็คือเราไปดูสภาพตึกอะสภาพตึก30ชั้นที่มันถล่มแถวสวนจตุจักรเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็ยิ่งกลัวไปใหญ่เอ๊ะแล้วมันจะไหวหรือเปล่าแล้วยิ่งพี่เนี่ยก็คิดอยู่เนืองๆอะคิดอยู่หน่อยๆว่าเพราะว่าตึกเนี่ยที่พี่อยู่มันสร้างมา20กว่าปีแล้ว
ใช่
แล้วถ้าเกิดมันไหวมาซ้ำแล้วมันจะถ
อืม
ล่มลงมาไหม เพราะว่าพี่สงสารพวกเขาเหล่านั้นนะที่เขาถูกทับอยู่ใต้ซากปรักหักพังแต่พี่คิดว่า
ค่ะ โรงพยาบาล
แต่พี่คิดว่าคงไม่มีใครรอดชีวิตแล้วล่ะ
โรงพยาบาลอ่ะขออภัยนะ
โอ้โห อืม
โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลนะคะแถวแถวกรุงเทพนะคะก็
ขออภัยด้วยนะครับ
ได้อพยพผู้ป่วยออกมาจากพื้นที่นะคะ
ถ้ามีเสียงเซโรวอลเข้าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> พอดีท่านผอเขา
มีเซโร่เข้ามา
อ่า อ่านะครับ
อ่ะคุณผู้ฟังคะช่วงนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการคุยกันวันจันทร์แล้วเนาะก็ยังไงก็พูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะก็
ใช่ ค่ะ
ก็ ไม่รู้จะบอกยังไงดีเพราะว่า น้องอ้อมเองก็ พูดไม่เขาเรียกว่าเห็นใจสำหรับผู้ที่ประสบภัยอะนะคะก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะเมื่อสักครู่เมื่อช่วงสายๆก็มีญาติมาจาก แถวแถวปริมณฑลท่านก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเออ มันเหวี่ยงมันไหวมันโอนเอ็นเหมือนกันนะคะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราลาท่านผู้ฟังกันก่อนเลยนะครับเนาะ
โอเคค่ะก็ เดี๋ยววันนี้พี่ตั๊กกับพี่อารักษ์มีอะไรทิ้งท้ายไหมคะช่วงนี้
ก็คงจะไม่มีอะไรทิ้งท้ายแล้วพอเราคุยกันเยิ่นเย้อมายาวมากแล้วล่ะเนาะก็เอาเป็นว่าอย่าให้อารมณ์มันข่มสติเราอย่าให้อารมณ์มันข่มสติเราแล้วก็รักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับแฟนๆรายการไม่ว่าจะเป็นรายการเพลงก็ดีรายการคุยกันวันจันทร์ก็ได้นะครับก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีเพราะสภาพอากาศที่มันแปรเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนไม่ใช่ค่ะเราสามคนนะคะก็ขอให้คุณผู้ฟังนะคะโชคดีทุกท่านนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันที่ 14 เมษายนนะคะก็รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะวันนี้มาพร้อมกับกิจกรรมนะคะสำหรับวันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
14 ห้ามพลาดนะคะกับรายการคุยกันวันจันทร์วันนี้ดิฉัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องอ้อมสุนิสาค่ะ
ครับผมยอดรักจากรามคำแหงครับ
ดิฉันดีเจตั๊กค่ะ
ครับสำหรับ
วันนี้เราสามคนนะคะลากันไปก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมยอดรักจากรามคำแหงไปก่อนละทั้งทีมงานด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
พบกันใหม่ใน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ